เคยแพ้อาหารพวกกลุ่มน้ำส้ม
น้ำส้มน้ำมะนาวทุกอย่าง
อันนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
โอ้ตั้งนานแล้วนะตั้งแต่ หลายปีแล้วล่ะไม่รู้ปีไหน
เห็นบอกว่าไปทานอาหารแล้วก็มีการใส่น้ำมะนาว
อ๋อใช่ใช่ไปกินเลี้ยงปีใหม่เขาใส่น้ำมะนาวในน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอเรากินเรารู้สึกหนาวเอ๊ะเราเป็นอะไรเนี่ยน้ำมะนาวมันไม่ควรที่จะแพ้ใช่ไหม
คือจิ้มน้ำจิ้มปั๊บ
กินแล้วก็เป็นไข้เลยแล้วหนาวขึ้นมาเลย เหมือนคนผิดสำแดงอะไรอย่างนั้นอ่ะ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะจำได้ไหม
ก็อายุประมาณ40กว่าแล้วล่ะ
40กว่าซึ่งก่อนหน้านั้นเด็กๆเคยเป็นไหมผมว่าเด็กๆตอนเด็กๆก็ไม่เคยเป็น40กว่าเพิ่งมารู้สึกครั้งแรกคือกินเข้าไปแล้วรู้สึกเป็นไข้
ไม่เคยไม่เคย ค่ะมันรู้สึกหนาวขึ้นมาเลย เอ๊ะเราแปลกจัง
แต่ยังไม่รู้ว่าสาเหตุอะไร
ไม่รู้เพราะว่ามันเป็นน้ำมะนาวเราก็มันไม่น่าจะแพ้
อืม
อ่า
ก็กินมาตลอด
ก็กินมาตลอด
เสร็จแล้วอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ก็เป็นอีก
เป็นอีกพวกน้ำส้มพวกแหนมอะไรอย่างเงี้ยแพ้มากเลย
แพ้ขนาดไหนฮะ
แม้แต่น้ำตาลสดก็ยังแพ้เลยนะ
พี่แพ้อะไรบ้างฮะสุดท้ายที่รู้
แพ้ทุกอย่าง ยกเว้นเกลือกับกล้วย
ฮะ โอ้โห เหลือเกลือกับกล้วย
<laughs> กิน กินข้าวกับเกลือจริงๆนะ
คือทานข้าวก็ยังทานได้
ค่ะอร่อยอะไรอย่าง
แต่ข้าวคลุกเกลือ
โอ้โหเป็นจน
แต่กล้วยก็ไม่แพ้
คือกล้วยปิ้งที่เขาขายตามตลาดนะเวลาเราไปเจอแล้วก็ซื้อติดมามากินกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยมันมากไปเราไม่ไหวแล้วมั้งอย่างเงี้ย
เป็นเพราะว่าแพ้ผงชูรสที่อยู่ในอาหารหรือเปล่า
ทุกอย่างสารกันบูดพวกนมกล่องพวกน้ำโค้กอะไรแพ้เอ้ยโทษทีพวกน้ำอารมณ์
น้ำอารมณ์ แพ้หมดเลย
แพ้หมดเลย
อันนี้คุณหมอบอก
เราแพ้เอง
รู้สึกเองเลย
แล้วไปหาหมอเขาบอกว่าเราเป็นอุปทานแล้วคุณแพ้อะไรคุณอย่าไปกินมัน
ก็มันแพ้เยอะขนาดนั้นน่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
คุณหมอให้ยาไหมฮะ
ให้ยาก็ให้ยาแก้แพ้เม็ดเหลืองๆอ่ะ ไม่มีสิทธิ์ที่จะกินหายเลย
อ๋อพอแพ้ ก็กินยา
ไม่หาย
ก็ไม่ดีขึ้น
ถ้ามันแพ้มากๆนี่นะมันจะปวดหัวเลยนะไม่รู้แพ้ยังไงจะปวดหัวเป็นไข้ เจ็บเท้าอะไรไปทั่วเลยเจ็บขาลุกไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คือกินข้าวนอกบ้านไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยค่ะ
กินได้แต่ข้าวที่บ้านกับ
ห่อใส่ถุงพลาสติกไปด้วยไปไหน
โรยเกลือ
ใช่ค่ะ
เนื้อสัตว์ผักเผือกอะไรก็
ถ้าไม่มีสารกันบูดน่าจะ
พอทานได้
เป็นเนื้อปลาในตลาดเนี่ยไม่มีสิทธิ์ต่อให้ล้างยังไงก็ไม่มีสิทธิ์
โอ้โห
ลำบาก
อาจารย์ครับทำไมอาการแพ้ถึงมาเกิดตอนอายุ40กว่า
ค่ะมันเกิดได้ทุกระดับอายุอะนะคะ ก็จะเกิดตอนไหนก็ได้ตอนเด็กก็ได้ตอนโตก็ได้นะคะ
มันไม่เลือกวัยใช่ไหมฮะ
มันไม่เลื อกวัยค่ะ
อย่างนี้แพ้เยอะๆอย่างนี้นี่จะใช้ชีวิตอยู่ยังไง
ก็แสดงว่าระบบภูมิคุ้มกันของเขาค่อนข้างไว นะคะเพราะฉะนั้นก็จะต่อต้านแทบทุกอย่างเลย คือสิ่งที่เคยทานมาแล้วไม่แพ้เนี่ยกลับมาแพ้ทีหลังได้นะฮะ
แพ้ค่ะแพ้
อืมแล้วแพ้เฉยๆไม่ว่ามีนิ้วล็อกมือล็อก
มีค่ะมีมันจะเจ็บหัวไหล่นะ
ครับ
ถ้ากินพวกแกงที่เป็นที่เราที่เขาขายพริกอะตามตลาดอะ
อ่า
น่าจะเป็นเราคิดว่าต้องเป็นสารกันบูดแน่นอนนำมาแกงอะไรเงี้ยพวกแกงใต้แกงอะไรก็ตามแต่เป็นขนมจีนอะไรตามตลาดเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ที่จะกิน
อ่าฮะ อันนี้ก็คืออาการแพ้มันก็ไป
อันนี้เป็นอาการแพ้อันหนึ่งคือโรคภูมิแพ้เนี่ย บางชนิดเนี่ยแพ้แล้วจะก่อให้เกิดข้ออักเสบกล้ามเนื้ออักเสบก็มี
ค่ะค่ะเป็นอย่างนั้นเลย
แล้วก็ไม่มีเรี่ยวมีแรง
ไม่สัก ไม่มีแม้แต่ตะปดตะขอเสื้อในยังไม่มีสิทธิ์ ใส่กางเกงก็ต้องใส่กางเกงหัวยังยืดเลยนะ เราไม่สามารถที่จะ คือเวลาเราเข้าห้องน้ำเราไม่สามารถที่จะปลดตะขอได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อฮะ
บังเอิญเราเป็นช่างตัดผ้าเนาะก็ทำกางเกงแบบหัวรูดๆใส่เลย
ครับ เป็นยางยืดเลย
ยังยืดเลย
ไม่ต้องปลดเลย
ไม่ต้องปลดเลย
เอาเท้าเหยียบก็ถอดได้
ค่ะ คือเราจะเปิดก๊อกน้ำยังไม่มีสิทธิ์เลยนะ
ไปหาหมอไหมครับ
หาค่ะหาแล้วก็ฉีดยา คือไปหาบางทีก็หมอที่เขาว่าเขาเป็นหมอทหารเป็นหมอเถื่อนนะเนาะ
เออ
เราก็ไปฉีดยา3 เข็ม
ฮะไปหาหมอเถื่อน
ไปหาหมอเขาว่าเขาเป็นลูกน้องหมอมาก่อนเขาเป็นทหารเกณฑ์เราไม่มีทางเลือกไง แล้วก็ไปฉีดยาก็รู้สึกจะ480ต่อครั้งหนึ่ง
อ๋อ แล้วเขาฉีดยาอะไรให้รู้ไหมฮะ
เขาว่าเขาฉีดอะไรเนาะฉีด
สเตียรอยด์ไม่ใช่
ไม่ใช่ฉีดออกซิเจนอะไรก็ไม่รู้เฮ้เราว่าถ้าหมอตรงนี้ฉีดได้ทำไมหมอในโรงพยาบาลฉีดไม่ได้
โอ้ แล้วทำไมไม่ไปโรงพยาบาลครับ
ไปแล้วเขาก็บอกว่าเมื่อแพ้อะไรก็อย่าไปกินมัน ก็ไปโรงพยาบาลนะที่หาย
เปลี่ยนหมอไหมฮะ
คะ
ลองเปลี่ยนหมอดูไหมฮะ
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยน
แล้วคุณหมอบอกว่าไงท่านใหม่บอก
คุณหมอที่โรงพยาบาลหนึ่งแถวสะพานใหม่เขาบอกว่าคุณพี่นี่อาจจะเส้นเอ็นอักเสบทั้งตัวก็โอเคกินยาเขา
เส้นเอ็นอักเสบทั้งตัว
มันเจ็บมากเลยค่ะ ไม่
เออ
คือป่วยแบบไม่สามารถออกกำลังกายได้อะคิดดูสิเดินก็เจ็บนอนก็ไม่สามารถนอนก็เจ็บ
โอ้ เออ คุณหมอซักไซ้ถามเหมือนอย่างที่ผมถามอย่างนี้ไหมฮะ
ถามค่ะทีแรกคุณหมอให้ยากระดูกมาก่อน2 ครั้ง
อืม
ก็แพงเหมือนกันเลยยาทีนี้ก็เลยไปใหม่บอกว่าไม่ใช่หรอกคุณหมอถ้ากระดูกมันต้องเจ็บตรงๆไปใช่ไหม
อืม
แต่นี่มันเจ็บตาม มันเลี้ยวไปเลี้ยวมาตามเส้นเราไปอ่ะ
อ่าฮะ
ทีนี้คุณหมอให้ยามาหายแล้วเราก็ดีใจแล้วก็ไม่เรามาเจอ BIM นี่เราก็ไม่ได้สนใจหรอกเคยดูโฆษณาช่องหนึ่งอะนะช่องโทรทัศน์แล้วก็โอ้
ก็ไม่กลับไปอีก อืมอืม
มังคุดนี่ดีเนาะ
อืม
เราซื้อทุเรียนเราก็ซื้อมากินด้วยใช่ไหมอูดีเนาะเป็นยาเนาะเราก็คิดอย่างเงี้ยก็ทิ้งไป
อ่าอ่าอ่า
ทีนี้มาเป็นเนี่ย
ครับ
ก็ดูเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยน่าเชื่อถือได้เราคิดนะ
อ่าฮะ
เภสัชอะไรอย่างเงี้ยเราก็ว่าน่าเชื่อถือแต่เราก็มาลองดูแฟนก็ว่าเหมือนคนนั้นแหละว่าไม่รู้เธอไปให้ใครหลอกมาอีกแล้ว
ครับ อ่าอ่า
เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยเยอะ
อ่าฮะ
เขามาตามบ้านอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ลองดูพอกินยาโรงพยาบาลหายแล้วแล้วก็มากินแกงอย่างเดิมเพราะแฟนเป็นคนใต้ใช่ไหมแล้วก็กินแกงสตออะไรสนุกเอ้ยพอกินเอ้ยทำไมเราเจ็บมาเหมือนเดิมวะ
ก็ลองดู อ่าฮะ
เจ็บเจ็บเจ็บเลยหยุดเลย หยุดแล้วก็สั่งไอ้ตัวนี้แหละ BIM นี่แหละ
อ่าสั่ง BIM มาทาน
สั่งมาขวดนึงก่อน
สีอะไรครับ
สีเขียวค่ะ
สีเขียว
ทีนี้คนขายเขาบอกเอาสองซี่จะได้สมัครไม่เอาอ่ะ เขาแค่นี้ก่อน
อ่าอยากลอง
ถ้าถูกหลอกก็แค่ขวดเดียว
อ่า
<laughs> คิดว่าอย่างเงี้ยนะ
อ่าถูกต้องถูกต้องเออ
ทีนี้เราก็กินรู้สึกจะกิน6 เม็ดเลยนะ
วันละ6 เม็ด
วันละ6 เม็ด
ยังไงฮะแบ่งเป็น
แบ่งเป็นเช้ากลางวันเย็นเลย
สามมื้อมื้อละ2เม็ด
เพราะว่า รู้สึกว่ามันเราก็คิดว่าเราตายแน่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันเจ็บเพราะว่าเราเกิดมานานแล้วเราไม่เคยเป็นอย่างเงี้ย
อืม ครับ
อยู่ๆมันเป็นอย่างเงี้ย
อืมอืม
เราก็จะทำไงทีเนี้ย เราก็เลยลองกินดู6 เม็ด ครั้งแรกที่รู้สึกว่ามันดีขึ้นคือเราถวายข้าวพระใช่ไหมเราขึ้นโต๊ะไม้เอ้ยมันขึ้นได้ไงวะปกติโอ้ยโหนโน่นโหนนี่โต๊ะมา2
ครับ
ตัวต้องโหนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือเราไม่สามารถที่จะก้าวขาขึ้นทีเดียวได้เลย
มันไม่มีแรง
ไม่มีแล้วไม่รู้มันเป็นยังไงมันล็อกๆยังไงก็ไม่รู้
อ๋อเจ็บตามข้ออ่าฮะ
เจ็บ จากหัวไหล่มาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเลยนะ
ครับ
ก็เจ็บมากเลยอ่ะ ก็ไม่เคยเป็นนิ้วมือเนี่ยอย่างนี้ล็อกก็จ้างเขามานวดนะ
อืมอืม อืม
นวดเสร็จแล้วเจ็บกว่าเก่าเข้าไปอีก
<laughs>
นวดประจำเลยนวดเขาก็ว่าเดี๋ยวเขาขายให้
คืออย่างนี้ถือว่าเป็นอาการแพ้ค่อนข้างเยอะไหมอาจารย์
ล็อก
มันก็เป็น มันตามมากับอาการแพ้อะค่ะพวกเนี้ย
อืม
คืออาจจะอ่อนเปลี้ยเพลียแรงเพราะกล้ามเนื้อหมดแรงอะไรเงี้ยนะคะปวดข้อปวดกระดูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ถือเป็นอาการกลุ่มอาการแพ้
มันตามมากับอาการแพ้
อ่าอ่าฮะเสร็จแล้วก็ทาน
ค่ะ
BIM อยู่นานถึง
โอ้นาน
นานเท่าไหร่ฮะถึงรู้สึกว่าดีขึ้น
รู้สึกจะ3 กระปุกนะเพราะเป็นมากกระปุกที่2เวลานั่งมอไซค์เนี่ยเราไม่สามารถที่จะขึ้นได้เลย
อ่าฮะ
ไปเหนียวมอไซค์ลงเข้าไปอีกแล้วก็ปีนขึ้นไปหาเขา
อ๋อเหนียวเหนียวคนขี่ใช่ไหม
ทีนี้เราขึ้นได้ แต่ก่อนเนี่ยนะแต่ก่อนที่ยังไม่ได้กินอันนี้เอ๊ะเราขึ้นได้ไงวะเราดีขึ้นก็เลยซื้อทีละ
ครับ
2-3 กระปุกไปเลยทีเนี้ย
ครับ
ก็ดีอ่ะแล้วก็
แล้ว แล้วได้พิสูจน์เรื่องการแพ้อาหารไหมฮะ
แพ้พิสูจน์ค่ะ
ลองยังไง
พอเราพักหนึ่งเนี่ยเราจะหยุด กินเนี่ย จะแพ้ไหมก็มีบ้างนิดนึง
อืม
จะเป็นพวกอะไรล่ะพวกน้ำส้มใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้วพวกอะไรอ่ะพวกแหนมพวกอะไรอย่างเงี้ยลองดู
อ่าฮะ อ่าฮะ
เอาก็รู้สึกแพ้นิดๆแต่เราไม่กินอะไร
แพ้นิดๆคือยังไงฮะ
คือยังแพ้อยู่เรารู้สึก
มีอาการอะไรฮะ
มีอาการที่เจ็บๆตามตัวนิดหน่อยแล้วก็ปวดหัวนิดๆเราจำได้ว่าอาการอย่างนี้คืออาการแพ้ของเราแหละ
อืมอืม อืมอืม อ่าอ่าอ่า
บางทีก็เจ็บลงไปทำขาอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วที่เราก็เฉยไปเรานอนตื่นขึ้นมันหายแฮะ มันรู้สึกปรับด้วยตัวของมันเองได้แล้วพอสมควรแต่ตอนนี้กินได้ไหมไอ้สิ่งที่ไม่แพ้เลยคือพวก
อืม อืม อืม
น้ำอัดลมนมกล่องแต่ก่อนหมดเลย น้ำปลาน้ำซอสอะไรต่างๆแพ้หมด
อืมอืม
แต่เดี๋ยวนี้พวกนี้ไม่แพ้จะมาแพ้อยู่พวกแหนม พวกน้ำส้มหน่อยๆนะ
อ่าฮะ
คืออาการเราดีขึ้นพอที่จะไปไหนไปกินได้บ้าง
อ่า
แล้วกลับมาเราถ้าเรากินผิดเนี่ยเรากินแพ้แล้วเราอย่าไปกินซ้ำให้เราหยุด
ครับ
แล้วร่างกายมันก็จะขับของมันเองไม่ใช่กินแพ้หนึ่งเราไปกินแพ้อีกสองสาม
อืม ก็สะสมไป
สะสมแล้วก็จะแย่ไปเลย
อ่า
พอเรารู้สึกว่าแพ้นิดเราก็หยุด ร่างกายมันก็จะขับของมัน
อืม อ่าฮะ
นี่ก็หยุดกินไปพักหนึ่ง แต่รู้สึกว่ามันไม่ดีก็เลยเริ่มมากินใหม่
อ่า
คือเราอยากไม่อยากเสียเงินนะเนาะ
อ่าฮะเสร็จแล้ว BIM ทำให้พี่เชื่อมั่นได้ยังไงว่ามันช่วยอาการแพ้ให้ ดีขึ้น
ก็หลายอย่างนะ ก็หลายอย่างที่เรากินได้เรามาตลาดเราจะกินขนมจีนแล้วก็กินได้
อ่า
แล้วก็กินBIMตามปกตินั่นแหละ
อ่าฮะ
คือกินได้แล้วก็ร่างกายมันก็ขับของมันแต่เราก็คือพอกินอาหารต่างที่ไปตลาดอะไรเรากินได้หมดแล้ว
ครับ
ก็ดีขึ้น
อืมอาจารย์ครับ BIM เข้าไปทำอะไรในตัวของคุณสุดใจฮะ
ก่อนอื่นผมยังสงสัยว่า ทำไมอยู่ๆมาเป็นตอนอายุ40กว่า นะครับ
อืม
มันช่วงนั้นน่ะมันคงจะมีการเปลี่ยนอาหารการกินมีอะไรบางอย่างเนี่ยที่ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไป
อ่า
ไอ้ช่วงที่ทำให้เปลี่ยนก็คือทำให้มีการสร้างเม็ดเลือดขาว TH2
ครับ
เยอะขึ้นมา
อ่า
นะเพราะฉะนั้นซึ่งมันจะหลั่งทั้ง interleukin 1หลั่งทั้ง interleukin 6 ซึ่งจะทำให้เกิดอาการแพ้ทั้งหลายแหล่ที่พูดถึงเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตรงนี้แหละ
ครับ อืม
ต้นเหตุมันอยู่ตรงนั้นแหละนะฮะ
อืม อืม
แล้วถ้าเราลดตรงนี้ได้จบ
อืม
นะฮะทีนี้ แคปซูลสีเขียว ทีแรกกิน6แคปซูลเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
มันแน่นอนอ่ะมันไปเพิ่ม TH1 เพิ่ม T regulator ไปกด TH2 ชั่วเลย
อ่าฮะ
นะฮะเพราะอาการแพ้ทั้งหลายแหล่ จะหายไปอย่างรวดเร็ว นะ
อืม
มันไม่ได้แก้ไขที่ปลายเหตุนะ ไม่ได้ไปแก้ไขที่อาการทรมานปลายเหตุมันไปดูแลที่ต้นเหตุนะครับ
ครับ
ก็ยังสงสัยอยู่ว่าเมื่ออายุ40กว่าทำไมอยู่ๆ TH2 มันก็สร้างขึ้นมานะฮะตอนนี้ก็ช่างมันเถอะมันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน
อืม ก็ที่อย่างที่อาจารย์อภัยบอกว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
อ่า
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วตอนนี้ร่างกายเป็นยังไงฮะ
ก็ดีขึ้นนะคะ
ทานอะไรที่คิดว่าแพ้ก็ทานได้
ได้แต่รู้สึกไหมแพ้น้อยมากตอนเนี้ย
อืม
แพ้เหมือนเรารู้สึกว่าเราเริ่มตั้งแต่เราแพ้แรกๆเรารู้สึกว่ามีแต่เราก็มันก็หายไปได้
อ่า อ่าก็รู้ตัวก่อนละ
ถ้าเรา ค่ะ
ก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยง
ค่ะ
อ่าฮะแต่ว่าเรี่ยวแรงมาเหมือนเดิม
มี
ไม่เจ็บตามข้อตามเนื้อตัว
ค่ะ คือเราทำงานได้มากขึ้นเพราะเป็นช่างตัดผ้าเราจะต้องสร้างแบบเสื้อใช่ไหม
อ่า
อยู่ๆเราทำไม่ได้เลยนะเราแพ้อ่ะเราสมองเรามันหมดไปเลย เอ๊ะเราไปดูคนแก่กว่าเราเขายังทำได้เราเป็นอะไรพยายามคุยกับคนที่อะไรนะ
อืม
เป็นโรคอะไรไอเป็นอะไรล่ะเป็นผู้สูงอายุที่ว่าเป็นโรคคนแก่โรคอะไรวะ
อัลไซเมอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถึง
โรคคนแก่
<laughs> อะไรลืม
หลายโรคเลยนะฮะถ้าโรคคนแก่เนี่ย
อ่า <laughs>
พาร์กินสันอะ
วัยทองอ่ะวัยทอง
วัยทองอ๋อ
เอ๊ะแต่ทำไมเราเป็นมากกว่าเขาคือเราไปโรงพยาบาลเราก็ไปนั่งคุยเอ๊ะคุณเป็นอันนี้ไหมก็ไปอ่านดูตามที่หมอเขาเขียน
อ่า อ่า
เรานะ่ะมันเป็นมากกว่าคนที่วัยทองปกติ
โอ
แล้วก็เราน่าจะเป็นโรคกว่าเขาแล้วล่ะ
้ อืมอืม
ก็คิดว่าคงตายแน่เหมือนกันนะ
อืม
ลูกก็ยังเรียนไม่จบตายแน่ๆเลยมั้งเนี่ย
ก็เลยต้องฝืนให้ได้
เพราะว่าเวลาเดินเนี่ย เวลาเราเดินเราก้าวขาไม่ค่อยได้นะ เท้ามันจะทิ่ม ทิ่มแล้วทีนี้ก็ไปจิ้มโน่นจิ้มนี่จนได้ไปฉีดยาไอ้กันบาดพยัคฆ์
อืม
บางทีก็ไปทิ่มอะไรก็ไม่รู้
อ่า ทำอะไรดูไม่รู้ตัวเลย
คือคล้ายๆแบบว่าเราคิดว่าเราจะไปอย่างเงี้ยเหมือนกับเราเคยไปใช่ไหมเท้าเราบัดทิ่มลงที่นี้เราก็ถลาไปเลยอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อ
มันเป็นยังไงเนี่ยเอ๊ะเราไม่มีแรงที่จะเดินเลยเหรออย่างเงี้ย
เหมือนไม่มีเรี่ยวมีแรงบังคับไม่ได้
เพราะปกติป้านี่เป็นคนแข็งแรงมีความมั่นใจพอสมควร
ครับ อ่า
อยู่ๆทุกอย่างเราหายไปหมด
มันก็เสียความมั่นใจเลย
โอ้ยแม้แต่นั่งรถไฟยังเกือบจะเอ๊ะกูจะลงได้ไหมเนี่ย
เออ
<laughs> คือเราขาดความมั่นใจจนโอ้โหอะไรขนาดนี้
อ่าอ่าอ่า ชีวิตเหมือนศูนย์เลยนะ
ศูนย์ทีนี้ก็มากินอันนี้ขึ้นโอ้มันใช้ได้ทีเดียวนะ
ครับครับ
มันมีความมั่นใจขึ้นทำอะไรได้
อืม
ตามวัยเรานั่นแหละ
อืมอืม
ตามวัยเรา
ยินดีด้วยครับก็กลับมาเป็นปกติแล้วนะตอนนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ